ครับ ผมชื่อเด็กชายศิริพัฒน์ อภิรัตน์ฤทธิกุล อยู่ ป.5/3 เลขที่ 1 ครับ วันนี้ผมจะมาท่องสูตรคูณแม่ 4 และแม่ 5 ครับ 4 1 4 4 2 8 4 3 12 4 4 16 4 5 20 4 6 24 4 7 28 4 8 32 4 9 36 4 10 เป็น 40 4 11 เป็น 44 42 เป็น 48 42 เป็น 48 41 เป็น 44 40 เป็น 40 4 9 36 4 8 32 4 7 28 4 6 24 4 5 20 4 4 16 4 3 12 4 2 8 4 1 4 5 1 5 5 2 10 5 3 15 5 4 20 5 5 25 5 6 30 5 7 35 5 8 40 5 9 45 50 เป็น 50 51 เป็น 55 52 เป็น 60 52 เป็น 60 51 เป็น 55 50 เป็น 50 59 45 58 40 57 35 56 30 55 25 54 20 53 15 52 10 5 1 5 สวัสดีครับ